ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม ต้องรีบแก้ไขพรบ3ขอขอเลือกนะครับบำเหน็จบำนาญได้ แล้วก็นำเข้าครม.อนุมัติให้ไวเดี๋ยวเรามาดูกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
นะครับต้องรีบแก้ไขพรบ3ขอขอเลือกให้ได้นำเข้าครม.อนุมัตินะครับ อัปเดตกันหน่อยนะหลายท่านนะอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนี้พรบ3ขอนะครับมีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับขออนุญาตนำเอาข่าวประชาสัมพันธ์ของเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับเนื่องจากครบรอบนะ34 ปีสำนักงานประกันสังคมนะในปีนี้ในปี 67เนี่ยนะครับข่าววันที่3กันยายนนะครับครบรอบ34 ปีนะครับสำนักงานประกันสังคมมุ่งหน้านะครับยกระดับคุณภาพพัฒนาสิทธิการรักษาขับเคลื่อนสวัสดิการสอดรับบริบทเศรษฐกิจนะครับพร้อมเคียงข้างลูกจ้างผู้ประกันตนตลอดไปนะโดยข่าวหลักๆมันมีข้อมูลมานะครับว่าได้มีการนะครับอยาก ทางคุณพิพัฒน์นะครับรัชกิจประการนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับได้มีการมอบนโยบายหรือทิศทางการขับเคลื่อนงานประกันสังคมในปี 68 โดยมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนตามร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับยังไม่ระบุนะฉบับที่และพศคิดว่าเป็นปี 68 แน่นอนที่จะมีการผลักดันเข้าครม.แน่นอนหนึ่งในนะครับหนึ่งในการปรับปรุงนะครับกฎหมายพรบประกันสังคมฉบับนี้นะครับก็คือมาตรการ3ขอที่เราขอกันนั่นเองนะ3ขอคือขอเลือก ขอคืนขอกู้นะครับขอเลือกคือผู้ประกันตนมีสิทธิ์ที่จะ รับเงินบำนาญนะครับชราภาพหรือสามารถเลือกเป็นบำเหน็จหรือบำนาญก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวสไลด์นี้มานะสามารถเลือกรับเงินบำเหน็จหรือบำนาญก็ได้นะตามข้อกำหนดขอคืนตามข้อกำหนดนะครับส่วนขอคืนกรณีเกิดภัยพิบัติส่งผลกระทบรุนแรงต่อผู้ประกันตนอย่างร้ายแรงก็สามารถขอรับเงินชราภาพบางส่วนได้ก่อนอายุครบ55 ปี หรือตามกำหนด นะตามกำหนดหรือขอกู้ก็สามารถนำ นะครับเงินชราภาพบางส่วนใช้เป็นหลักประกันกับสถาบันทางการเงินที่ทำความตกลงกับสำนักงานประกันสังคมนะครับ สรุปโดยรวมก็คือนะครับตัวนี้จะอยู่ในพรบที่จะยื่นให้ครม.อนุมัตินะครับในปี 68 เพราะฉะนั้นปี 68 มีให้เห็นแน่นอน3ขอนะถ้าได้รับการอนุมัตินะย้ำก่อนนะถ้าได้รับการอนุมัตินะครับ3ขอนี่ยื่นแน่นอนนะแต่จะได้รับอนุมัติหรือไม่หรือต้องกลับมาแก้ไขอะไร เพิ่มเติมนะครับค่อยว่ากันเนาะแต่ตอนนี้ความเคลื่อนไหวมีแล้วนะข้อมูลนี้นะครับไม่ใช่ข้อมูลโคมลอยนะครับเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ประกันสังคมโดยตรงเลยนะอัปเดตวันที่3กันยายน68เพราะฉะนั้น นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะห้ามพลาดเด็ดขาดทุกท่านนะครับเตรียมตัวเตรียมใจได้เลย นะตัวนี้นะครับไม่ไกลเกินเอื้อมและ3ขอเลือกนะครับขอกู้นะขอคืน นะได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากให้3ขอผลักดันนะครับ ก็รอได้เลยนะอันนี้ไม่พลาดนะ ถ้าจาก ที่ผมดูเนี่ยคิดว่าน่าจะได้เห็นในปี68แล้วก็เมื่อร่างอะไรเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะนะครับอนุมัติใช้เลยนะทันทีมันอนุมัติใช้เลยทันทีได้ นะครับ ประมาณนี้ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษา ลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับ สวมรอยนะครับเป็น ร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน ต้องให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วย